Toyota Fortuner นะครับ ติดตะแกรงบรรทุกสัมภาระสำหรับเดินทางต่างจังหวัดนะครับอ่าตัวนี้นะครับเป็นตะแกรงของ วี อาร์ เค นะครับอ่าลูกค้านะครับอย่างแรกติดเป็นชุดคานขวางก่อนนะครับ ลูกค้าเลือกเป็นชุดคานขวางของ Thule นะครับ Thule คานขวาง Thule wing bar นะครับขาจับ เจ็ดห้าสาม นะครับอ่าชุดชิดตรงรุ่นไม่มีการเจาะตัวรถนะครับ มีกุญแจล็อกถอดเข้าถอดออกได้ตลอดนะครับ แล้วก็ลูกค้าเลือกเป็นตัวตะแกรงบรรทุกสัมภาระนะครับ เป็นของ วี อาร์ เค นะครับตัวนี้โอเค รับน้ำหนักได้ร้อยกิโลแข็งแรงเหมือนกันนะครับ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมตัวนี้นะครับ ตัว Toyota Fortuner นะครับ ติดตะแกรงบรรทุกสัมภาระนะครับ อ่า วี อาร์ เค นะครับ ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหน้านิดนึงนะครับ นี่นะครับ โอเค ขอบคุณครับ